ครับผมมาพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับที่ล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระดับ เอ แมตช์ ก็บุกไปเฉือนเอาชนะฮ่องกงด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์
ครับ ใช่ครับก็เกมนี้ครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยต้องบอกเป็นเกมที่มีดวงนะครับเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ประตูนาทีแรกเลยนะครับของความผิดพลาดผู้รักษาประตูของทีมชาติฮ่องกง
ครับผม ครับ อ่า
ที่ ป้องกันลูกเปิดของ
ฟิลิปโรเลอร์
ฟิลิปโรเลอร์ไม่ได้นะครับฟิลิปโรเลอร์กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามานะครับผู้รักษาประตูของฮ่องกงปัดบอลเข้าประตูนะครับเป็นประตูชัยให้กับทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ในเกมนี้แต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นและก็การแข่งขันในเกมนี้ต้องบอกว่าทีมชาติไทยยังมีจุดบกพร่องแล้วก็ยังมีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับ ครับผม อ่า ครับ อ่า
นะครับในเรื่องของ speed บอล
ครับ
ที่ค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ในส่วนของ ลูกกลางอากาศ
ครับผม
ที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับโดยเกมนี้จะเห็นได้ว่าฮ่องกงที่อาศัยรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เล่นได้อย่างแข็งแรงเนี่ย
ครับ อ่า
วางบอลยาวแล้วก็ใช้ลูกโด่งเป็นหลักนะครับแล้วก็แนวรับของไทยเนี่ย
ครับผม
ไม่สามารถที่จะขึ้นโหม่งตัดบอลได้เลยนะครับเกือบจะเสียประตูจากลูก
ครับผม
set piece หรือว่าลูกบอมเข้ามาเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันแต่ยังดีที่ศิวรักษ์
อ่า
ยังป้องกันไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีชนเสาชนคานช่วยไว้อีกนะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะไปได้ในเกมนี้ก็ถือว่าหืดจับทีเดียวนะครับเชื่อว่า
ครับผม อ่า อ่า ก็เป็นการสร้างความมั่นใจ
ใช่ก็สร้างความมั่นใจได้แต่เชื่อว่ามิโลวาน ราเยวัชน่าจะเห็นข้อบกพร่องแล้วก็น่าจะกลับไปปรับปรุงเพราะว่าในการอุ่นเครื่องกับฮ่องกงแล้วก็เกมหน้ากับตรินิแดดเนี่ยเขาเตรียมทีมเพื่อจะแข่งขัน
ครับผม อ่า
เอ เอฟ เอฟ นั่นเอง
ครับผมหลังเกมรายวัฒน์นะครับเขาก็บอกว่าเกมกับฮ่องกงเนี่ยเป็นบททดสอบที่ดีมากสำหรับทีมชาติไทยนะครับส่วนเรื่องเกมลุกที่เขาบอกว่าแฟนบอลบอกหรือหลายๆคนบอกว่าค่อนข้างจะแลไม่ไหลลื่นใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไม่เป็นกังวลนะครับเดี๋ยวเวลาฝึกซ้อมเนี่ยมันค่อนข้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ
ครับ อือฮึ ใช่ อือฮึ
ในอุ่นเครื่องกับฮ่องกงเดี๋ยวนัดเจอตรินิแดดเนี่ยน่าจะดีขึ้นรวมถึงใน
ครับ อืม
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับรายวัฒน์เขาก็มั่นใจว่าเกมลุกเนี่ยจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
อืม ใช่ก็คือเกมรับอย่างที่ผมบอกไปมีปัญหาเรื่องของลูกโด่งแล้วนะครับเกมรุกก็ไม่ไหลลื่นอย่างที่
ครับผม ครับ ครับ
คุณบอกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้จริงๆแล้วในการเจอกับฮ่องกงไม่ใช่เป็นงานยากเลยแทนที่จะไป
อ่า
เน้นในเรื่องของเกมรุกเพื่อที่จะเตรียมไว้ในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ เพราะว่าเอ
ครับ
เอฟ เอฟ เนี่ยเราเจอทีมในระดับ มาตรฐานน้อยกว่าเรากับใกล้เคียงเรา
อ่า ครับผม
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นเกมรับเลยคือต้องซ้อมเกมรุกไว้แต่เมื่อวานนี้ต้องบอกเกมรุกของไทยเนี่ย
เกมรับ
หวือหวาเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีของครึ่งแรกหลังจากนั้นเนี่ย
อ่า
รับอย่างเดียว
ครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่รายวัฒน์คงจะต้องไปปรับปรุงนะครับเพราะว่าเกมกับฮ่องกงก็ต้องต้องเห็นใจนิดหนึ่งคือมีเวลาในการซ้อมแล้วก็เตรียมตัวกันค่อนข้างน้อยเพราะว่า
อ่า ครับ คือไม่ได้ซ้อมในไทยเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าลีกปิดก็เดินทางเลย
ครับผม
นะครับก็ทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเกมรุกเนี่ยอาจจะยังดูฝืดๆหน่อยนะครับแต่ในเกมกับตรินิแดดเนี่ย
ครับผม อ่า
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเกมรุกเนี่ยจะดูดีขึ้นไหมแต่ก็จะเป็นเกมที่ยากกว่าการเจอกับฮ่องกงเพราะว่าตรินิแดดก็ถือว่าอันดับโลกแล้วก็มาตรฐานเนี่ยดีกว่าฮ่องกงนั่นเอง
ใช่ ครับผม ครับผมก็ติดตามนะครับเจอตรินิแดดแอนโตเบโกในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็ไปตามเชียร์กันได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ใช่ ครับ